Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Project BloodStrike นะครับท่านผู้ชมก็จะตัวเกมนี้นะเป็นเกมแนว FPS มาใหม่นะแนว Battle Royale บวกกับเจ้าตัวFPS ปกตินะท่านผู้ชมนะมันจะเหมือนกับเจ้าตัวเกม Apex Legends บวกกับ Call of Duty Warzone Mobile นะครับตอนนี้มันเปิดให้เล่นในส่วนของเซิร์ฟบราซิลนะท่านผู้ชมนะเป็น soft launch นะครับ global นะฮะท่านผู้ชมไปโหลดกันมาได้นะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างผมจะได้คลิปผมทำสอนลงไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเอ้ยชนะเฉยเอ้า ชนะเฉยเลย ตรึงไปไหม นี่ เอาว่ะเอาว่ะ เย่โอ้โหเราคิวเท่าไหร่นี่ เราไม่ใช่ตัวนี้เราตัวนี้นะครับตัวซ้ายเราคิวไป8นี่ว่ะคนดูเออ6เหรอโถ่เอ้ย ไอ้โหดอยู่โหดอยู่นี่ rank up รัวๆจ้า อันนี้ก็เป็นแบบโหมด Battle Royale นะเมื่อกี้นี้นะฮะเดี๋ยวเราไปเล่นแบบโหมดปกติให้ดู <coughs> โอ้ยเลเวล11 up ละ up ละ มา ไหนอ่ะโหมดปกติ Hot Zone นะคนดูนะไปโอเคลุยมาว่ามาว่าอันนี้เป็นโหมด โหมด Hotline ไอ้ Hot Zone นะคนดูนะ ฮอตไลน์แม่งกูนึกว่าโหมดไอ้นี่โหมดมือถือ ไอ้โหมดไอ้นั่น คนละอันคนละอันคนดู Hot Zone Hot Zone นี่มีแต่คนโหดอ่ะเพื่อนเราไปลุยแล้วคนดูไปเลยครับฟูอ้าวตุย ไปลุยฮะ A P S เอ้ย แม่งเอ้ย มาใหม่ดีไอ้หนุ่ม very good very good โหขอถ่ายรูปก่อนได้ไหมแป๊บหนึ่งชอบว่ะ ภาพมันสวยภาพมันสวยคนดู ไปยึดจุดนะนี่ ดูระเบิดก่อน อัดเลย สวย เฮ้ย โอ้โห กูมาจากไหนวะ นัวอยู่นัวอยู่คนดูนี่ด่านนี้นัวนัวนัวจัดนัวจัดนัวจริงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ต้องเข้าไปยึดจุดนะครับ เออดีดีโอ้ ต้องเข้าไปยึดจุดนั่นนี่เพื่อน ทำอะไรกันอยู่วะ ตาย หัวตึงหัวตึง กูไปยิงคุ้มกันให้เพื่อนดีกว่า สวยสวย รอยิงคุ้มกันให้เพื่อน โยนระเบิดไฟไปครับ มาดิมาดิ สวยสวยโอ้มาจากข้างหลังแม่งเอ้ย มันมาจากข้างหลังเพื่อนโอ้เพื่อนเราแม่งเล่นสไนโคตรตรึงกันตรงนั้นอะ เดี๋ยวระเบิดไปก่อนครับ สวยสวยสวย ระเบิดควันโนตรึง ดักให้เพื่อนดักให้เพื่อนอยู่อินแพทเทิร์นอยู่ตรงนี้ เย้ ถ่ายรูปสักหน่อยเอา มาว่ะมาว่ะโอ้ข้างล่างโคตรนัวคนดู ตายตาย เฮ้ย อุ้ยเกือบตายแม่งเอ้ย ลูกซองมันโหดจังวะคนดู เอาว่าย้ายจุดย้ายจุด เว้ยภาพสวยขอถ่ายอีกดิ <laughs> ถ่ายตลอดถ่ายมดไม่สนใจเมีย นี่ไง ตาย มึงมายืนอะไรตรงนี้เพื่อน เดี๋ยวระเบิดไปก่อนครับ ดาวดาว สวยสวยสวยตาย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหข้างหลังมาอีกตรงไหนวะเนี่ย จะก็มาตอนไหนดูฮอตไลน์มันอยู่นะคนดูโคตรนัวบอกเลย โยนระเบิด โคตรหล่อ สวยสวย เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่คนดู สวยสวยสวยถ้ายิงเข้าหัวหน่อยก็โอเคเลยนะฮะ เพื่อนเราแม่งวิ่งตึงจัดอะ อุ้ยหลังมาแม่งเอ้ย ชื่อไอ้จิ๊กมาเลย ไปเพื่อนไปเพื่อนยึดไว้ยึดไว้ เกมมันโอเคอยู่นะแต่ผมคิดว่ามันต้องออปติไมซ์เพิ่มนิดหน่อย เฮ้ย โดนยิงตอนไหนเนี่ย ระเบิดไปก่อนครับฟู สวยสวยสวยได้อยู่ได้อยู่ สแกน the area ก่อนเราน่าจะเอาตัวนี้ลงมานะคนดูนะตัว วางป้อมปืนได้ ชิวเลยแหละบอกเลย ตายอยู่ตายอยู่ตายอยู่อุ้ยมาตอนไหนอีกล่ะพี่ เหลืออีก2 นาทีกว่านะครับคนดูนะ เดี๋ยวเราสลับตัวได้นี่มานี่ไงเอาแฮงเอาแฮงลงมา สวย ตัววางป้อมปืนว่ะคนดู เดี๋ยวระเบิดก่อนครับ เฮ้ย แม่งป้อมปืนศัตรูนี่หว่านี่ เปลี่ยนมันเปลี่ยนมุมแล้วเปลี่ยนมุมแล้ว มุมนี้แหละบอกเลย ตายตายตาย ได้อยู่ได้อยู่ เอาวะเอาวะ ตึงโคตรตึงโคตร หัวหลังมาดินี่ สวยสวยสวย ป้อมปืนเราแม่งกว่าจะโหลดได้เนาะ เอาวะเอาวะ ว้ามาจากไหนนั่นน่ะ2 นาทีกว่านะครับคนดูนะ ไอถึง100ก่อนนี่มาแต้มคนนั้นชนะนะครับไม่ใช่ถึง100ดิแบบยึดจุดโอเคกว่า เฮ้ย โดนยิงจากไหนวะ มาดิมาดิมาดิ A S I R A P สวยสวยสวยเจ็บอยู่เจ็บหนักอยู่ สวยสวย สวยเจ็บหนักอยู่ เพื่อนเรามันวางโล่ไว้ให้นะคุณดูนะ ยึดไปก่อนยึดไปก่อน ออกซ้ายออกขวาไม่นี่คุณ แม่งระแวงระแวงจัดจัด สวยเพื่อนนี่ไง หุ้ยหลังมา สวยโอ้ย หลังมาจริงๆด้วยเมื่อกี้นี้ มาว่ะมาว่ะมาว่ะ วัดไตรฮิลบรู ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย เครื่องเรามันโหลดนานจังวะเครื่องนี้ ตายนั่นน่ะ เฮ้ย โอ้ ใกล้แล้วใกล้ยึดสำเร็จแล้วคนดู เฮ้ยตึงจะจ้าตึงจะจ้า เดี๋ยวรอบหน้าไปเล่น Battle Royale นะฮะคนดูนะ โอ้ยตายอีกแล้ว ยิงนิดนึงเพื่อนอีก2แต้ม สวยเหยียบหน่อยเหยียบไว้ เดี๋ยวระเบิดไฟไปก่อนครับ เฮ้ยนี่มันปิงว่ะ สวย เย้ ชนะเฉย ยืนชิวๆชนะได้ไงคนดูเดี๋ยวเราไปเล่นแบบ Battle Royale กันนะฮะท่านผู้ชมนะ มาว่ะมาว่ะ โดดก่อนไม่รอแล้วนะ Let's go โอ้เพื่อนเรา mark ตรงนู้นนี่ว่าไปทันไหมน่ะ ทำไมชอบไปลงตรงนู้นกันวะผมไม่เข้าใจ ไม่ถึงแล้วนะเพื่อน เฮ้ยไม่แน่วะ เฮ้ยถึงอยู่ถึงอยู่ เย้ ไปเลยจ้า โคตรหล่อโคตรตรึงไม่ดึงนี่ไงอะพี่ เดี๋ยว เฮ้ยอันนี้มันถือซามูไรเลยว่ะอย่างเท่ หล่อจัดจัด หล่อเกิน เออเอาง่วง มาว่ะมาว่ะคนดูมันอยู่ไหนกันหมดปะ easy เฮ้ยเราเอาตัวอะไรมาเนี่ย <laughs> ทำไมเราไม่เอาตัวอื่นมาวะคนดูผมเอาตัววางโล่มาเฉยดิแต่มันก็โหดอยู่นะ เปิดครับสวยโอ้โหลูกซองลูกซองโนตรึงโนกอด อยากได้ปืนกลเว้ย เก็บมาครับสวย เฮ้ยนี่มันตู้ซื้อของ เอาปืนนี้ก่อนเลยอ้าวตังค์ไม่พอ โอเคเรามีอยู่500นี่หว่าเดี๋ยวเราไปหาเก็บก่อนแถวนี้นะครับ ก่อนเคยคิด อยู่ไหนจ้านี่ สไลด์ครับ โอ้ลูกซองมา เงินยังตรึง yeah เอ็มมันเนมเบบี้ โดดไปครับ โอ้กระสุนเก็บ ตรึงปรีฮะ โดดเข้าไปฮะ มีลูกบากลูกบากโอเคสวยโคตรตรึง อุ้ยสไน อ้าวเปลี่ยนเลยเด็ดสไน เย้ สวยครับเก็บเรียบร้อย กระสุนไม่ได้นะคนดูมีแค่นี้แหละ ไม่เจอใครเลยนะคนดูนะผมบอกเลยนี่ safe zone นี่กำลังจะถูกบีบนะอีก60วินาทีเฮ้ยเหมือนได้กลิ่นตีนนะคนดูตีนใครมาเหม็นๆตามหาก่อน แวบๆนะ ไอ้แดงๆเมื่อกี้นี่ใช่เลย เดี๋ยว ในส่องดูก่อน อ้าวหายไปแล้วเหรอ เฮ้ยนั่นไง นี่ดิสวย สวยเพื่อนสวยเพื่อนทำดีฮาฟู ไม่ต้องยิงเองครับเพื่อนเรายิงให้ <laughs> ได้ฮิกเฮ้ยรู้สึกว่าตู้มันจะมีปืนให้ซื้อนะนี่เดี๋ยวนะ ในตู้ซื้อของอยู่ไหนวะคนดูนี่ตู้ร้านค้าอยู่นู่น เย้ ไปดูตู้ร้านค้าดีกว่าน่าจะมีปืนดีๆอยู่นะผมจะไปหาซื้อปืนทองนะครับคนดูนะ ปืนทองต้องมีไว้ก่อนปืนทองมันจะแรงกว่าปืนปกตินะครับ คนดูโอ้โหแม่งอยู่ด้านบนไอ้สัสกูมันไอ้นี่มันด่านมันใน Apex เลยใช่ไหมใช่มันก๊อป Apex เปล่าวะ แต่รูปแบบการเล่นมันคล้ายๆกันนะครับคนดู Apex กับ Warzone นะฮะ มันต้องปืนนี่ โคตรแรงโคตรตรึง ไปคนดู โอเคนะท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าตัวเกม Project BloodStrike นะท่านผู้ชมนะเฮ้ยนะครับไปโหลดกันมาเล่นได้นะครับคนดูนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะคนดูโคตรหล่อโคตรตรึง นี่ดิ นี่ดิล่วง ถึงจะจัดนะฮะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะเป็นเซิร์ฟในส่วนของเซิร์ฟบราซิลนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างนะครับผมทำสอนลงไว้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับคนดูไปโหลดกันมันได้เด้อสำหรับวันนี้พี่โคกตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย